อยากให้คนเนี่ยเลิกเชื่อเรื่องผี นะครับ
ใช่
มันไม่มีจริง
ถ้าคุณนับถือพุทธเนี่ยก็ให้นับถือหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า
ไม่ควรไปกราบไหว้ผีหรือว่าต้นไม้
บำ รุงศาสนาแต่พอควร แล้วก็ มีสติ
เรื่องราวหลังความตายมีมากมายหลายแหล่งศาลเจ้าแม่ตะเคียนเล่มเทียนสามแพร่งทุกปักดินสามดอกพายบอกสามแช่งถือเนื้อสดใกล้โลงผีใจโหงมาแย่งเรื่องราวนานับลีลับไปสุดไม่ได้คงจื้อนักปราชญ์วิทยาศาสตร์ของไอน์สไตน์มีอาจชี้เหตุและไสยเวทได้ง่ายเรื่องราวปรากฏคุณหมดลมหายใจ
เนี่ยกึ่งพุทธกาลในตำนานศาสนาอ้างบุญผีอ้างปีศาจอ้างอำนาจวาสนามีโชคลาภการดูดวงมีดูฤกษ์ดวงชะตานี่มันพราหมณ์ในนามพุทธซึ้งสุดไทยประชาแม้นความเชื่อจะทางใครก็ทางมันแต่จุดจบความงมงายใครนอกใครมาจิ้นกันพวกพ่อค้าหาประโยชน์พวกนอกเรียบนับถือผีพวกรายการวิทยุเล่าเรื่องผีออกทีวี
ชูนิ้วกลางแล้วตะโกนว่า fuck ghost เรื่องผีไร้ค่ายิ่งกว่าน้ำตาลฟักโตดเอาชูนิ้วกลางแล้วตะโกนว่า fuck ghost ขอต่อต้านสิ่งงมงายให้มาลายหายทั้งโคตรชูนิ้วกลางแล้วตะโกนว่า fuck ghost เรื่องผีไร้ค่ายิ่งกว่าน้ำตาลฟักโตดเอาชูนิ้วกลางแล้วตะโกนว่า fuck ghost ขอต่อต้านสิ่งงมงายให้มาลายหายทั้งโคตร
หลักศาสนาย่อมมีเหตุมีผล มีขั้นมีตอนก่อนจะเกิดมาเป็นคน หลังชีพลับดับชีวากายเราเน่าสลายเหลือเพียงชื่อแปะฝาโลงของเราจงอย่างงมงายทำบุญสุนทานเพื่อวิญญาณในภพหน้า หรือจะสู้ทำความดีที่ปรากฏอยู่ตรงหน้ากายสนิทใจสงบถึงจุดจบก็ยินดี ไม่กังวลถึงภายหน้าว่าจะตายกลายเป็นผี นี่หรือนี่ที่เราเรียกว่าเมืองพุทธความเชื่อเรื่องผียังคงมีไม่สิ้นสุด โอ้นี่หรือนี่ที่เรียกกันว่าชาวพุทธอ้างหลักศาสนามาบังหน้ากันไม่หยุด มันคงถึงเวลาที่ชาวประชาคนยุคใหม่สร้างธรรมเนียมเกิดความเชื่อให้พวกเราเลิกงมงายมันทำกุศลเพื่อผู้คนที่ก็ยังหายใจ อย่าไปแคร์เรื่องภพหน้าหรือชีวิตหลังความตาย
ชูนิ้วกลางแล้วตะโกนว่า fuck ghost เรื่องผีไร้ค่ายิ่งกว่าน้ำตาลฟักโตดเอาชูนิ้วกลางแล้วตะโกนว่า fuck ghost ขอต่อต้านสิ่งงมงายให้มาลายหายทั้งโคตรชูนิ้วกลางแล้วตะโกนว่า fuck ghost เรื่องผีไร้ค่ายิ่งกว่าน้ำตาลฟักโตดเอาชูนิ้วกลางแล้วตะโกนว่า fuck ghost ขอต่อต้านสิ่งงมงายให้มาลายหายทั้งโคตร
มือขวาทับซ้ายแล้วก็แผ่เมตตาสัตว์เพสัตตาสัตว์ทั้งผีทั้งคนพ้นโศกพ้นภัยและกับใจมนุษย์ชนและอยากกระเสือกกระสนคบผีเป็นเจ้าคนจับจุดจับตอนให้เป็นที่พึ่งแห่งตนสัพพดลและสรรพสิ่งมันไม่มีตามถนนมันผจญพูดผีกับวิญญาณและอาคมวินวนไล่มนต์เป่าคาถาเปิดมนต์และปล่อยลม
All the thing you believe, how can I touch it? Tell me one Religion to that isn't it? เกิดในโลกที่คนต้องการเพียงคำตอบความจริงเป็นยังไงก็รอเพียงใครมาคอยบอกจุดบอดของมนุษย์คือรอแต่โชคโชคชะตาทำวันนี้ดีที่สุดไม่ใช่ต้องหวังว่าโลกน่าจะไหว้ฟ้าหรือไหว้ดินก็เหลือเอาไว้ให้ใช้กินกรรมบุญอยู่ที่ใจไม่ใช่จำนวนของทรัพย์สินเมื่อสิ้นลมจะมีอะไรที่เอาไปได้และคงทนตรึกตรองด้วยตนเองถึงเป็นวิถีแห่งคนแค่ครองตนด้วยสมถะกิเลสมันแค่ผัสสะศาสนาสอนให้พิสูจน์ไม่ใช่ฟังเพียงวาทะคนเราไม่หลุดพ้นแค่มีสติจะผ่านพ้นปัญหาย่อมแก้ได้ถ้าหากเราใช้ปัญญาแต่ในโลกปัจจุบันคนสวดมนต์เป็นคาถาสิ่งที่เคยพิสูจน์มันต้องถูกเปลี่ยนตามเวลา
ก็อย่าลืมติดตามเพจของเรานะครับปาโค้ดนะครับ สมาคมต่อต้านสิ่งงมงายนะครับ ช่วยกันไปกดไลค์ด้วยนะครับ
ที่เราทำนี่ก็เพื่อความบันเทิงนะครับผมอย่าไปคิดอะไรมาก โอเค ขอบคุณครับ
ครับ